ภาษาท่า ท่ารัก BY ครูเก๋
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเก๋จะพานักเรียนไปรู้จักกับภาษาท่า ท่ารักนะคะท่ารักเราจะมีตัวละคร4ตัวก็คือตัวพระ ตัวนาง ยักษ์แล้วก็ลิงนะคะตัวแรกที่คุณครูเก๋นะคะจะพานักเรียนไปรู้จักก็คือตัวพระเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะท่ารักของตัวพระนะคะมือซ้ายทับมือขวานะคะทาบที่หน้าอกนะคะแยกเท้าซ้ายออกไปด้านข้างแบะหน้าขานะคะย่อเข่าลง แล้วก็เอียงขวา ทำได้ไหมคะลองทำตามครูเก๋ดูนะคะ ท่ารักของตัวพระ ได้นะคะต่อไป ท่ารักของตัวนางนะคะนักเรียนมือซ้ายทับมือขวาเหมือนกันนะคะก้าวเท้าซ้ายนะคะไปด้านหน้า ย่อเข่าลงเท้าขวาเปิดส้นเท้านะคะแล้วก็เอียง ท่ารักของตัวนางนะคะ ลองทำตามพร้อมกันนะคะ ท่ารักของตัวนาง ต่อไปนะคะท่ารักของยักษ์ ยักษ์จะมีลักษณะที่แตกต่างกันก็คือมือซ้ายทับมือขวาเหมือนกันแต่เราจะยกไหล่ขึ้นนะคะแล้วก็ก้าวเท้าซ้ายไปฝั่งเดียวกันเลยกับตัวพระนะคะ แล้วก็ย่อลง อีกครั้งนะคะท่ารักของยักษ์ ได้ไหมคะนักเรียนต่อไปท่ารักของลิงลิงจะมีความแตกต่างตรงที่ลิงจะต้องก้าวเท้าขวานะคะไปด้านข้างเท้าซ้ายเราจะแตะตรงปลายเท้านะคะบิดเข่าเล็กน้อยแบบนี้นะคะแล้วก็มือซ้ายทับมือขวา แล้วก็มองหน้าไป อีกครั้งนะคะท่ารักของลิง เป็นไงคะเด็กๆไม่ยากเลยเดี๋ยวเราลองไปทำตามกันดูนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ